สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอัปเดตนะคะ ลงทะเบียนเยียวยาเกษตรกรนะคะ เมื่อวันที่ 15 นะคะ ก็ได้มีการโอนเงินล็อตแรกนะคะ 1 ล้านบาท ก็บางท่านอาจตรวจสอบแล้วยังไม่พบข้อมูลนะคะ แต่ว่ามีบางท่านนะคะ พี่เขาบอกมาว่าเอาสมุดไปปรับก็เจอได้เลย เงินก็จะเข้านะคะ แต่ว่านี่เรามาดูวิธีการลงทะเบียนเยียวยาธกสได้เลยนะคะ เราก็จะมาที่เว็บไซต์ลงทะเบียนเยียวยาเกษตรกรเราก็ติ๊กตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะก็จะขึ้นหน้าจอตรงนี้นะคะ มีการ ให้เราเลือก ตรวจสอบผลการโอนเงินนะคะ ให้เราคลิกตรงนี้เราก็จะรู้สถานะบัญชี ของพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เราจะดูให้นะคะ เพราะว่าท่านอาจจะดูออนไลน์ไม่เป็นเราก็จะตรวจสอบสิทธิ์ให้อีกนิดนึงนะคะ ก็เลขที่ใช้นะคะ ก็จะใช้บัตรประชาชน 13 หลักนะคะ อันนี้ก็จะใช้บัตรประชาชน 13 หลัก แล้วก็พิมพ์เลขรหัส 4 ตัวนะคะ ถ้าเรามองไม่ชัดเราสามารถขอรหัสใหม่ได้เลยนะคะ จากนั้นให้กดตรวจสอบก็จะขึ้นปุ่มสีเขียวๆตรงนี้ แต่ถ้าเรากดเลขบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง รหัสก็จะยังไม่ให้เราตรวจสอบนะคะ จนกว่าเราจะใส่เลขบัตรประชาชนที่ถูกต้องนะคะ จากนั้นให้กดตรวจสอบ นี่ค่ะ ก็จะขึ้นสีเขียวๆอย่างนี้ค่ะ ก็ให้เรากดตรวจสอบตรงนี้ได้เลย แล้วก็อันนี้นะคะถ้าข้อมูลแล้วตรวจสอบแล้วณวันที่ 19 เงินยังไม่เข้า ก็แสดงว่า เจ้าหน้าที่ธกส.กำลังโอนเงินให้ท่านอยู่นะคะ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันที่ 3 นะคะ วันแรกวันที่ 15 แล้วก็ 18 19 ถ้า 19 ยังไม่เช็คนะคะ ก็ยังเงินยังไม่เข้าก็สามารถดูวันที่ 20 ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ รอดูจนกว่าเราจะเป็น หนึ่งในล้านของแต่ละวันนะคะ ก็อันนี้ วันนี้วันที่20วันที่ 19 ยังไม่ผ่านนะเราก็ค่อยมาตรวจวันหลังใหม่ แต่ว่าสำหรับกรณีของท่านที่ผ่านก็จะเป็นกรณีแบบนี้ค่ะ เมื่อ ตรวจสอบไปแล้วนะคะ ระบบก็ นี่ค่ะ สถานะการโอนเงินเข้าสู่ระบบวันที่ 1 นะคะ ก็จะบอกว่าเงินของท่านได้โอนเข้าวันไหน แล้วก็จะบอกว่าหมายเลขบัตรประชาชนของท่านอะไร แล้วก็ชื่อสกุลตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น โอนเข้าบัญชีอะไร อันนี้คือกรณีที่เงินโอนเข้าบัญชีนะคะ เมื่อถ้าเงินโอนเข้าวันที่ 18 เดือนถัดไปก็น่าจะเป็นวันเดียวกัน แต่ว่ายกเว้นถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ ระบบก็จะโอนในวันถัดไปที่เป็นวันทำการนะคะ ก็ อันนี้ถ้าท่านไหนยังไม่ได้ก็ขอให้รอเช็ค ตรวจสอบผลการโอนเงินได้ที่เว็บไซต์เยียวยาเกษตรกรนะคะ ก็ของธกส.นะคะ แต่ว่าทางธกส.ของที่บ้านนะคะ แต่ละพื้นที่นั้นนะคะ ก็เขาจะจำกัดให้คนไปนะคะ ก็จะแจ้งมายังผู้ใหญ่บ้านนะคะ ว่าให้จำกัดหมู่นี้จำกัดไปวันละ 20 คนอะไรอย่างนี้ก็เพื่อเป็นการลดระยะ ช่วยกันป้องกันแพร่การกระจายของโคโรนาไวรัสนะคะ ก็ social distancing นะคะ ก็คือเว้นระยะห่างกัน 2 เมตร 1 เมตร 2 เมตรนะคะ ก็อย่างน้อยช่วงนี้ก็ขอให้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านเป็นหนึ่งผู้โชคดีใน 10 ล้านที่จะได้เงินเยียวยาเกษตรกรในครั้งนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ